ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel แล้วก็อยู่กับน้องนาริตะ คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือนางคูมู นางคูมูอยู่นี่ นาริตะจัง เพึ่งตื่นนอน นาริตะเพึ่งตื่นนอนพี่น้อง วันนี้คุณพ่อและคุณลูกจะมาแกะกล่องไปรษณีย์นะครับผม เพราะว่าคุณพ่อสั่งของมาให้น้องนาริตะนะครับผม สั่งของมาให้ลูกฮอดแล้วว่าสั้น
มือบายขาพอ
แจ็คแมนของลูกหรือของพ่อ ไม่รู้ว่าของลูกหรือของพ่อ
มือบายขาพอ เป็นเก้าเทวะ
นายตาบอกว่าหนูลุ้นอยู่ว่าพ่อสั่งอะไรมาให้หนู ทุจ่าไป ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือก่อน ขอมือนะกิ่งมันพี่หิวเลย
คือหมาเนาะ โอ้ย
เอาขอมือมันพี่หิวเนาะ
มันหมาแล้วลูกฉันได้นี่
ขอมือมันพี่หิว
นาริตา นาริตาจ้า ลูก
โอ้
นาริตาโอ้ไม่สนใจแม่มึงเลยเฮ้ย นาริตาเฮ้ยสนใจแม่หน่อยเฮ้ย โอ้ยสนใจแต่พอนาริตายิ้มหวาน โอ้ยไม่สนใจกูเลยสู
ของนาริตาจังอ๋ออันนี้ ที่นั่งไงอ้วน ที่นั่งเราเด็กน้อยน่ะมันไม่ใช่ที่นั่งกินข้าวตัวนี้ ที่นั่งกินข้าวยังไม่ถึง ป๊าป๊าจะประกอบให้น้องนาริตาจังนาริตาจังดูสิลูกคืออะไรเนี่ยนาริตากระโตกระโตไม่แต่อีซีเดนไนไม่แต่อีซีน่าแต่กระโตโอ้ ปิกุตุโตซาอูเดน เพื่ออะไรเพื่ออะไรล่ะ อันนี้จะเป็นแนวนางเลยพี่น้องจะเป็นแนวนางแบบว่า สำหรับผ้ายางแบบว่าชมบรรยากาศนอกบ้าน เห็นแล้วเบียร์ตาสั่งก็ได้สั่งมาให้ลูกพี่น้อง มันมีใบนี่บ่วิธีการเฮ็ดบ่บ่มีเสือเนาะ บ่มีเสือ ใส่ล้อหน้า นี่ติ นี่นะคะ ไปยังไงคะ ไปยังไงวะ อันนี้จะเป็นสีบ่วะแม่นี่เนาะ
แนวไหน
มันนั่งอย่างก็จะสูงอย่างแบบ
เร็วหน่อยพ่อ
นาริตาจังเราของเล่นเหรอคะนาริตาบอกว่าอีพ่อกว่าจะประกอบอย่างด่วน คักด่วนเนี่ยนาริตาบอกป้าป้าประกอบนานจังเลยค่ะ แล้วก็มันจะมีคันห่มเวลาแบบว่า
ทำห้อง
แดดออกกับ แดดออกกับกั้งห่มให้ลูกสินะพี่น้อง นี่เด้อ คุณพ่อสายเทคโนโลยีนั่นนี่อันใดแบบว่าถ้าสมัยเนี่ยก็สร้างมาให้ลูกพี่น้อง
อยากที่นั่งดีแต่ลูก ไม่อยากลูกจะหงายบ่ลูก
อันนี้บ้างไปเลย ง่ายขึ้น
ไม่ใช่ห้องให้ลูกหงายอย่างดี นอนตื่นใหม่ๆหนูยังไม่กินน้ำเลยค่ะ มากินน้ำก่อนนะคะ เก๋ของมามี จ้ำเอาหนึ่งหนึ่งจังจ้ำอ่ะพ่อนั่ง
รถจักรยานของใครคะเนี่ยรถจักรยานของผู้ใดจ้าเอาเข็มขัดออกให้แน่นี่
ไหน
กระเพรา
ตรงนี้ใช่ไหม
แนวหัดลูก เอาขาลง ขาลงค่ะ ขาอีหลายพันหอน จับนี่ลูกจับนี่ค่ะ จับนี่ไว้ลูก
ระวังปากต่ำ
<laughs> เอาผามาอัดไว้ข้างในเนี่ย หนูฝึกนั่งค่ะหนูฝึกนั่งค่ะ
ลูกก็สิตกใจ
ไม่ตกหรอก
เพราะตัวหน่อยมันก็สิว่าสูงอยู่เด้
ไม่ก็หาให้เขานั่งเพื่อเดิน ลูกฉันปากต่ำเหมือนขนาดที่ กินข้าวค่ะ เห็นไหม เวลาเดินเขาก็เดินได้ รถคันใหม่คู่ใจของน้องนาริตะเอาไว้ไปล้ออ้อมบ้าน ล้ออ้อมบ้าน มากบอลูกชอบไหมคะนาริตะบอกว่าไม่รู้ค่ะแต่ตอนนี้เสียวมากเพราะมันสูงมากเลยมีขั้นโฮมบอลพี่น้องเมื่อนี้ แล้วก็พับได้เวลาเราไม่ใช้แล้วก็สามารถพับลงไปข้างล่างได้เห็นปะ ถอดออกก็ได้ แต่คิดว่าน่าจะยังไม่ได้ใช้หรอกร่ม
ข้าวโอ๊ตแอปเปิ้ลนมสด
พับไว้ก่อน
จะเป่าปากไปเนี่ยอร่อยไหม
พับไว้ก่อนค่ะ
อ๋อเฮีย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  หันมาทางนี้ลูกพ่อกระดาษจะไม่หันไปทางพุ่นมาทางพี่ โอ้ย ลูกก็หันน้ำ
ก็เขาทำอันนี้อยู่ ก็เขาทำอันนี้อยู่
น่ะ อ่ะลูก
มันไปอะไรบางลูกป้าลองเขียนให้ดู
พ่อพ่อพ่ออันหัวลูกมันสิต่ำอันนี้
ไม่นางไม่เอ็นมาข้างหลังคือ เออแต่ว่าเขาก็เอ็นมาข้างหลังเดิม
สิเอ็นให้พ่อตัว
ตาจับนี่ตาจับนี่จ้านี่จ้า
อ้าหม่ำค่ะลูก
คุณพ่อกะสั่งมาจากเน็ตได้จากบาทบูจำมาเลย
เก่งจัง
อันนี้เป็นอย่างอยู่เออตำมันก็นิ่มอยู่นี่ เขาจะก็ออกแบบไม่มันนิ่มอยู่พี่น้อง
ตำมันก็นิ่มอยู่ว่าซั่น ตำเขาแห้งๆมันจะนิ่มอีพอไอ้ตัว
กระนิ่มคือเก่า
นิ่มหัวโน่
นิ่มเฮม นิ่มเฮม
โอ้ยไปบ้างลมกับไปบ้างไปทางนั้นน่ะ
ทางไหน
มาบ้างไปทางหน้านี่ลูกหันหน้ามาทางนี้ตัว แม่มึงตอนนี้ไล่ๆน่ะเห็นบ่น่ะ
ลูกจะควางบ่หันกับว่าตัวบนำผู้นี้ได้เดี๋ยวนี้
เป็นน้ำพอมันเหรอนั่นแล้วไปยืนอย่างนี้ทางนั้นบัดนี้
น่าลูกนะ
นานมันสิต่ำลูกโอ้ พ่อ
โอ้ยยาโยโยโยโอ้โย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 อิชิอิสตุซินนกาซาโนนี่
นั่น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 
โนนี่โนนี่โนนี่
โอ้ยพ่อ
อันนี้มันเอ็มอะไรติตัวนี้
น่าสิมันมาข้างหน้า จับไปเด้อจับลูกไปเด้อ
แต่ว่าเก้าอี้กินข้าวต่างหากก็สั่งมาอยู่นะครับผมเก้าอี้สำหรับกินข้าวคุณพ่อก็สั่งมาอยู่แต่ว่ายังมาไม่ถึงนะทุกคน
อันนั้นมาค่ะ
มาไม่ถึงนะทุกคน ต้องเอ็นมัน อะมัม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 จิมัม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 จิมัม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  จิมัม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 คนเก่งคนเก่งมัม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 จิจุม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  อีซิกุลตานี โตซิรากาสตาปิกุตุโต ให้เขารู้จักว่าเขาชนเขาก็จะบ่ชนอีก
ดังมันแหงแมบ <laughs> ดังมันแหงแมบ
<laughs> ดังแห้งแมบบ่ลูก
มันสิฮักกว่าเก่าอันติล่ะเนาะลูก
ดังแห้งแมบบ่ลูก
นั่นนั่นน่ะพ่อโอ้ย
ดังแห้งแมบ
มันแหงนั่นสิเอาปากลูกไปกินมันสกปรกเลยน่ะนะ
ดังแห้งแมบ มามาอาม
อะลูก คุณน่ะ
คุณแม่เสียงดังค่ะ
เสียงดังอะล่ะ
เสียงดังไม่ดีนะคะต่อเด็กนะคะ
เสียงดังใจพอเนาะโอ้ยเสียงดังใจลูก
หนูตกใจค่ะหนูตกใจ
วันนี้ผมก็ตื่นแล้ว
เสียงดังให้เธอตกใจค่ะ รถสำหรับเดินเล่น
อ่ะแอปเปิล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  แอปเปิลนมสด เอา เบิ้ง
<laughs> กินอย่างกับอย่างวันนี้กินอะไรบ้างเนี่ย
ข้าวโอ๊ตแอปเปิลนมสด อันนี้แอปเปิลนมสดอันนี้ข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ต แอปเปิลซี่นี่ ซัวเมงเกียลิแอปเปิลซี่นี่
อ่ะ
นอนี่เซลราวาลูสิกะ
อ่ำ
แซบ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 ทั้งแซบทั้งแสบแสบถึงสวงถึงแซบถึงแสบแสบถึงสวง
<laughs> กินฮอตซอน อยากกินซอนไหมลูกเอา <laughs> จะสั่งหน่อยหน่อยนะ
คางบัมเบอะ คางบัมเบอะ
อัมเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะอัมเบ๊ะเบ๊ะ
ล่าสุดคุณพ่อก็สั่งข้อกั้นมาแล้ว
คอกกั้น
แต่ว่าน่าจะประมาณ 3-4 วัน
เบิ่งหน้าลูกเด้อหน้าลูกเด้อ
3-4 วัน
ใช่ไหมถามเขาแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องถามก็รู้อ่ะเพราะว่าสั่งของบ่อย
เอาไว้ตรงนี้ใช่ไหม สั่งทางสั่งของดอย
อร่อยจังเลยอร่อยจังเลยจังเลยจังเลย
หม่ำมือมัมหม่ำมือมัม
ใช่ว่าทีนังมันต่ำมันก็เลยนั่น ตรงห้องดัก
เฮ้ยกินเก่งเถอะเด้เสมอนี่ว่าธรรมดาเด้
เสียบจังเลยเสียบจังเลยอาจารย์มาจากการที่จุดานักตา Iso tutto, jos sinä syö paljon, sinä olet tutto. Iso tutto. No niin, no niin. No.
นุ้ย เฮ้ยเก่งจัง อ้ายเก่งจังเลย
ตำลาวตำไทยหายห่วง
เอา <laughs> นั่นแม่ลูก
อ้าปากทาแล้วลูกข่อยอ้าปากทาแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
มัมนำนามินามินามิ นามินามิ นามินามิ นามิกาจิ กินเบิร์ดนี่บ่คิดว่าเอา
มื้อนี้เบิดนี่ซ้ำนี่ล่ะมื้อนี้ สองอัน สองถ้วย
กินหมดนี่ไหมครับวันนี้
วันนี้กินหมดใช่ไหม
อ้าปากไปทาแล้ว เนี่ยนะ
จ้านี่มันอีหยัง
หนูเถอะเงื่อนแลนอยู่
หนูเรียนหยอกกันมา
คือบอลนั่นแปลทั้งเทิงเนี่ย เขาเอิ้นอย่างแผ่นดักหนู
ที่นี่มันเรียนอยู่นี่เสมอนี่เรียนไกลอ่ะ ใต้โซฟานี่เสมอ หนูเรียนหยอกกัน
นาริตาจางกินอีกคำต่อไปจ้ะ
อ้ำ กินเก่งแท้
ตอนนี้น้องก็เริ่มหัดนั่งได้แล้วนะครับผมแต่ว่าน้องยังคลานไม่ได้ตอนนี้น้องคลานบ่ทันใดเพราะว่านาริตา กำลังหัดนั่งได้ดีจ้าแต่ว่าคลานก็คงจะเป็น
บางบ้านนี่ข้านก่อนนาง
มันแล้วแต่วัฒนามันแล้วแต่
วิวัฒนาการ
วิวัฒนาการของเด็ก
<laughs> วัฒนาการอ่ะ
มันแล้วแต่วิวัฒนาการของเด็กแต่ละคนว่าบางคนไม่คลานเลยก็มีนะบางคนแบบ
ยืนเลย
เดินไม่บางคนแบบว่ากงโจกงโจกไปลวนสินะ
ไอ้ยัง
ฮอด8 เดือน9 เดือนก็ยังคลานบ่ได้แต่ว่าก็แบบว่ายังไงล่ะก็คือแบบ รอเดินเลยแต่ว่าก็นั่งได้
<laughs> อีหล่าแม่เด้อ
เฮ็ดหน้ากีกวีกเฮ็ดหยังลูกกีกวีกทำไมคะ
อ่ะ
เอาไปย่างคือยังหมูหันนี่มื้อนี้เห็นขายหมูหันไปได้แซ่บไปได้แซ่บ
พี่ใส่ เรื่องบ่
อยู่เรื่องเหลือแต่สุดท้ายว่าจะจอดสุลืมฝ่าวมาไหลสดหลาย
พี่ซื้อมาหยัง
ปั๊บปลาฮะซื้อมากินตัวเนาะเขาย่างแล้วไหม
ซื้อมาหยัง อ๋อ
สีเหลืองๆไม่ได้แซ่บยังนี่
ฉันละบ่อันฉันละว่ามันเป็นตาบ่เข้าอันน้ำนัวแหมมันย่างเป็นตัวหลายจังซี่แหมคือจังมันเป็นตาบ่เข้านัวเขา
ไม่ถ้าเขาทำมันก็เป็นข้าวนัวอยู่เลยถ้าเราทำมันก็ไม่เข้าเหมือนนั่นแล้ว
มันแล้วแต่เจ้าเด้ แม่นบ่เอ้เคยสั่งบ่
อันใดล่ะ
หมูหัน
หมูหัน
เจ้าแซ่บแซ่บเจ้าก็
หมูหันของจตุรงค์อ่ะแซ่บดิ
เอามาหาเองโลด
ให้พี่แฮทให้บ่
อีหลี
มักเครื่องมือผมยังมักจังอย่าง
พวกข่อยมัก 10 นาที
มักเป็นมือ
มักเครื่องมือย่างเครื่องมือเบิดมือยังได้กิน
แม่น
โอ
อ่ะ
มันต้องมักไว้เป็นมือ
้ย ซื้อกินซะ
บัว
ข้านเฮ็ดเว้ยเมื่อย
แซ่บก็แซ่บ
เอาปั๊มอีโฉบตัวเอานี่นะเอากี่สู้ เอ
ต้องเอาให้คุ้มมือหนึ่งในสุดตัวใหญ่
เอากี่สู้หุ่น เอากี่สู้หุ่น
เต็มหนา ล้างหน้าก่อนนอนนะลูก
จุ๊บป้อหน่อยจุ๊บพ่อ
เอาจูบให้พ่อกินน้ำหน่อยลูก เอาไปขูดชนะพ่อหน่อยลูก
ตาตาลูกจุ๊บ
กับแก่
ครับแก
กับแก่
ครับแก ครับแก
ทายดีเด้อนี่กินอันนี้
แต่ปานนั้นเพิ่นยังมาขี้ยากอยู่แอปเปิลละแห้งขับถ่ายดี
ทายดีแอปเปิลนะทายดีวันนี้ทายสองเทื่อเลย
แอปเปิลน่ะกินแล้วขับถ่ายดีผลไม้ไม่งั้นเขาจะให้กินทำไมเนาะมันบ่ขัดคน เด็กนั้นมันเบ่งเฉยๆ แอปเปิลหรือว่าพวกผลไม้แบบว่าไม่งั้นคุณหมอเขาจะบอกว่ากินผลไม้เยอะนะคะจะได้ขับถ่ายคล่องใช่ไหมจ๊ะ
มาเลย
ใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> อีหล่าว่าท่านอิ่มดิลูก
ตูตะอยู่ไหนนู้น ตูตะอยู่ไหน
มันยังไม่อิ่มเหรอคะ ฮะ
อิ่มหรือยัง อิ่มแล้วบ่ลูก อิ่มหรือยังจ้า อิ่มหรือยังจ้า
อ๋อพอพอพอ
อิ่มหรือยังจ้าอิ่มหรือยังจ้า
พอดังลูกว่าละ อุ้ย มันอาปากใส่อยู่
หิวมากไอ้ตาหิวมาก ตำลาวตำไทยหายห่วงตำลาวตำไทยหายห่วงดึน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 
ผ้าอ้อมอยู่ใส่
ไปอยู่นี่ตัว พูนพูนพูน
ถืออยู่บ่หัน
นี่พูนมโนว่าถือเนาะ สาวมโน มโนมโนมโน
มีกระดาษเช็ดปากเหมือนผู้ใหญ่เลยอะลูก อะตะ อิ่มยัง <laughs> ถึงว่าเขินยังล่ะลูก ยังไม่อิ่มเหรอ เอา
ดูนะหันมาเสียงมันดิ พูดน่ะ
อะตะตะตะ เอา
เสียง
อ่ะ หนู
เฮ้ย
ตะ นาริตะ เอายิ้มหน่อยลูก เอาบ้าง
โอเคนะจ๊ะวันนี้คุณพ่อก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมประกอบเสร็จแล้วประมาณอีกเดือนหนึ่งน่าจะเริ่มนั่งได้แล้วแต่ตอนนี้ก็อาจจะยังนั่งไม่ได้เพราะว่ายังหงวยหน้าหงวยหลังอยู่ <laughs> เงยหน้าเงยหลัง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 หลัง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 
อิ่มแล้วอารมณ์ดีจังเลย นาริตะ นาริตะ good night ค่ะ นาริตะ
กูไหนก่อนกูไหนก่อน
อาซีตะ
ฮือว่าเอื้อตาไก่กินเลยฮือว่าเอื้อตาไก่กินเลยกุลตานีกุลตานีอู
อีดินนะ
เบบี้น้อย คนนี้เป็นเบบี้น้อย เป็นเบบี้น้อยทารกเถ่าทารก
นี่ทำท่าลูก
เถ่าทารก โอเค บายบายทุจ้าก่อนบายบายก่อนทุจ้าสวัสดีจ้าเด้อ
ทุจ้าทุจ้า
ทุจ้าสา ธุสาธ
เธอุ แฟ
สาธุ ความสุขจงมีแก่เจ้าสาธุสาธุจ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 ุ
เก่งจังเลยนาริตาเก่งจัง
บายบายสวัสดีจ้าอย่าลืมกด subscribe ช่อง PB Finland Channel นะพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ